สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง ต้นไม้มงคลประจำวัน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แรงกล้า ทะเยอทะยานสูง ชีวิตในวัยเด็กไม่ค่อยอบอุ่นสุขสบายนัก เมื่อเติบโตแล้วจะมีฐานะมั่นคง ด้วยความเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ให้ระวังเรื่องการใช้สอยเพราะเป็นคนที่ใจกว้างอย่างนักเลง ชอบช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าตนเอง เป็นคนรักเพื่อนฝูงมาก จริงใจประเภทถึงไหนถึงกัน แต่ไม่ค่อยได้ความจริงใจตอบ เพราะทำคุณกับใครก็ไม่ขึ้น อุปสรรคนิสัยอารมณ์ร้อน โกรธง่ายหายเร็ว สุขภาพอ่อนโยน คล่องแคล่ว ชอบพบปะผู้คน พูดจาดีมีหลักการใจอ่อนรักหลงคนง่าย ค่อนข้างจะเจ้าชู้ แต่รักใครแล้วจะทุ่มเทสุดชีวิต ชอบเดินทางท่องเที่ยวผจญภัย คนเกิดวันอาทิตย์ควรระวังเรื่องความใจร้อน เรื่องความหูเบา เชื่อคนง่าย และเรื่องหน้าใหญ่ใจโต ซึ่งอาจจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ไม้มงคลของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นไม้ดอกสีเหลืองหรือสีส้ม เนื่องจากสีเหลืองและสีส้มเป็นสีที่ถูกโฉลก ต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลเพื่อเสริมดวงเสริมวาสนาของคนเกิดวันอาทิตย์ดังนี้ โป๊ยเซียน จะเป็นพันธุ์ใดก็ได้แต่จะต้องเป็นสีเหลืองหรือสีส้ม และจะเป็นมงคลอย่างยิ่งหากเป็นสีส้มและสีเหลืองในดอกเดียวกัน โป๊ยเซียนเป็นไม้แห่งโชคลาภจะนำโชคลาภมาให้กับผู้ปลูก โกสน เป็นไม้ที่ใบมีสีสันต่างๆ ทั้งเหลือง เขียว แดง ส้ม ซึ่งก็เป็นสีที่ถูกโฉลก คำว่าโกศลนั้นพ้องกับคำว่ากุศล จึงเชื่อว่าคือการสร้างบุญคุณงามความดี ช่วยคุ้มครองให้ผู้อยู่เป็นสุข จำปา ถือเป็นต้นไม้ที่นำโชคและเหมาะสมกับคนเกิดวันอาทิตย์อย่างยิ่ง ชบา ทั้งที่ดอกสีเหลืองและสีส้ม ซึ่งจะทำให้บ้านดูสดใส ราชพฤกษ์หรือคูน ด้วยดอกที่เป็นพวงระย้าสวยงาม และมีดอกสีเหลืองตัดกับสีท้องฟ้า ในฤดูร้อนจะทำให้บ้านดูสดใสและยังมีความเป็นมงคลทางด้านช่วยให้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี กุหลาบควรเป็นกุหลาบดอกสีเหลืองหรือสีส้ม หากนำมาปลูกเรียงไว้จะทำให้เกิดความสง่างาม ภาคภูมิ ก็จบไปนะครับสำหรับต้นไม้มงคลประจำวันอาทิตย์ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ